หมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วผมเรียกหมู่บ้านแล้วกันตรงนั้นอ่ะ ในกลุ่มยูทูบเบอร์หรือหมู่บ้านยูทูบเบอร์แถบนั้น สิ่งเดียวที่ทุกคนเดินเข้าไปแล้วต้องตัดออกจากหัวใจนะครับ ฟังไว้นะครับ คนที่มาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเดินเข้าไปในกกอกหรือคนที่อยู่ในกกอกที่เขาอยู่กันทุกวันนี้ สิ่งเดียวที่ต้องตัดออกจากหัวใจของทุกคนคือ ไฟราคะไฟอิจฉาไฟริษยา สามไฟนี้ทุกคนต้องเอาออกก่อนที่จะเดินเข้าไปครับ ถ้าใครมีไฟราคะไฟอิจฉาไฟริษยาอยู่ในหัวใจเข้ามาในกกอก อยู่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะที่นั่นจริงๆแล้วไม่มีความเหลื่อมล้ำครับ ที่นั่น มันมีอาชีพเดียวกับเราเยอะครับ เราไปเราอย่าคาดหวังว่า เราจะทำได้เหมือนคนอื่นครับ มีน้องๆยูทูบเบอร์ที่ยังไม่ผุดขึ้นมาเลยนะครับที่อยู่กกอกนับสิบคนนะครับไม่อยู่กกอกแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าคนในหมู่บ้านหรือเปล่า แต่ผมไม่เจอมาแล้วครับ นับเกือบสิบคนนะครับ มาขอพี่ธนันพี่ธนันช่วยดันช่องหนูหน่อยให้หนูเพิ่มมายอดยอด sub ตั้งห้าคนสิบคนก็ยังดีครับพี่ เขาก็มีความอดทนนะ ทั้งทั้งที่บางทีนะครับเพื่อนๆฟังนะครับ บางทีเนี่ยต่อให้ยอด sub ไปหนึ่งพันสองพันสี่พันห้าพันเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะไปถึงเป้าหมายได้โดยง่ายนะครับ ต่อให้มียอด sub ถึงห้าพันแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ได้เงินได้ทองอะไรนะครับถ้าไม่มีฝีมือ ถ้าไม่รู้จักการเรียนรู้ นะครับ ที่พูดมาเนี่ย ความหมายคือว่า คนที่อยู่ที่นั่นนะครับทุกคนที่เขาอยู่กันได้นะครับคือเขาไม่มีสามไฟดวงดวงดวงไฟสามดวงนี้ไม่มีอยู่ในหัวใจนะครับ ทุกคนที่อยู่กกอกได้แอดชิด ไม่ต้องไปพูดถึงเมเดย์นะครับเมเดย์ไม่มีแน่นอนครับแอดชิด ลุงจิมมี่ ย่าคำใสสาวปานสาวแอนน้องคุณนัทเตี๋ยวเป็ด แล้วหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ย ทุกคนจะไม่มี ไฟสามดวงนี้อยู่ในหัวใจครับถ้าใครมีไฟสามดวงนี้อยู่ในหัวใจอยู่ไม่ได้ครับ แล้วยอดดูยอดไลค์ไม่ใช่ว่าได้เยอะแยะเห็นนะครับแต่ละคนครับ ต่อให้ช่องใหญ่ด้วยบางทีก็ไม่ค่อยมีนะครับ ต่อให้ซาลีน่าหนูนาด้วยนะครับมียอดคนติดตามแปดหมื่น เวลามีคนดูดูเท่าไหร่ครับ แต่อันนี้ผมไม่พูดแต่เขามีเทคนิค ผมเห็นมาแล้วเทคนิคของเขาเป็นยังไงอันนี้ไม่พูดแล้วกันไปเรียนรู้กันเอาเอง เขาอยู่ได้เพราะเขามีเทคนิคครับ ผมดูมาแล้วเอ๊ะคนดูก็เท่านี้ อันแน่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 นะ ผมไม่ได้เก่งหรอกครับ ผมสังเกต อ๋อ อีกหน่อยเราต้องเลียนแบบเขาละ มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ คือจะสรุปให้ฟังว่า คนที่อยู่ในนั้นนะครับ เขาจะไม่มีไฟสามดวงนี้อยู่ในหัวใจครับ ไฟอิจฉาริษยา ไฟที่มันสุมอยู่ในหัวใจแบบนี้ต้องไม่มีครับ คนที่มีจะอยู่ไม่ได้ เห็นไหมครับตัวอย่างนี้เห็นแล้วนะครับ คนที่มีไฟแบบนี้อยู่ในหัวใจจะอยู่ที่กกอกไม่ได้สักคนครับต่อให้อยู่ข้างนอกก็อยู่ไม่ได้ครับ เห็นในเฟซว่า อะไรช่อโกง อ๋อใช่ครับโดน โดน แล้วก็ แล้วก็ไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วก็ไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือ โดนนี่ครับขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานครับ ใช่ครับคุณครูมะลิ สวัสดีครับหน้ากากขาว ครูมะลิบอกว่าเมเดนะไม่มีหรอกครับนะครับ ผมไปถึงเนี่ย น้องเมเดเนี่ยวิ่งเข้ามาหาผมเลยครับพี่ธนันขอสัมภาษณ์หน่อย คุณเหน่งก็มานั่งคุยกับผมมาคุยเรื่ององค์ปู่ปริจิตรความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่ปริจิตรก็นั่งคุยกับผมแอดชิดก็อัดคลิปเอาคลิปไปวาง <laughs> ก็ก็อบอุ่นครับ ผมไปนะผมอบอุ่น แล้วคนที่อยู่นั่นจริงๆเขาจะไม่มีไฟแบบนี้หรอกครับจะไม่มีความอิจฉาริษยาต่อกันเพราะว่าถ้าคนที่มีดวงไฟความอิจฉาริษยาอยู่ในหัวใจแล้วเข้าไปอยู่ที่นั่นอยู่ไม่ได้ครับ ดังเช่นคนที่ออกมาแล้วเที่ยวไปด่าคนอื่น เพราะตัวเอง ในหัวใจสุมด้วยเชื้อเพลิงแบบนั้นแหละครับ แล้ว มันทำไม่สำเร็จครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับการทำการทำยูทูบเบอร์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายผมทึ่งอยู่คนเดียวครับอาจารย์พิรชัด แต่เขาได้เปรียบตรงที่ว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์ครับองค์ความรู้เขาเยอะ ผมเห็นเขาพูดแล้วผมก็อยากจะพูดได้แบบเขานะ พูดได้แบบน้ำหนักเดียวกันนะครับ